ช้ำใจจริงๆ แค่สี่วันนะคะ เห็ดแก่หมดเลย ดูสิ เสียดายมากเลยค่ะ เพียงสี่วันเท่านั้นน่ะ โอ้ ช้ำใจ เสียใจ โอ้ย เกิดรอบเลย วันนั้นมามองมาหา มองไม่เห็น ดูดอกเบ้อเร่อเลย นี่ยังกินได้นะคะ ยัง ยัง เนี่ย ยังแข็งแข็งอยู่เลย กินดอกเนี้ยยังกินได้ โอ้โห ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้นะ โอ้โห อยากร้องไห้ อยากร้องไห้จริงๆ ถ้ามาเจอตอนที่เขาเป็นดอกตุมๆค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ โอ้ ดูสิ โอ้ มันไม่ใช่น้อยๆค่ะ เยอะมากเลยอะ แล้วเป็นแบบดอกใหญ่ เสียใจนะเนี่ยค่ะ โอ้โห นู่นนะคะ รอบเลย อยู่ข้างล่างนั่นน่ะ นั่นนะคะ นะ อยู่ตรงนั้นอีก เสียใจจังเลยอ่ะ เสียใจจริงๆ ดูสปอร์ค่ะ สปอร์ นั่นดอกยังสวยอยู่เลย เนี่ยค่ะ ที่ขาวๆนั้นไม่ใช่รานะคะ เป็นสปอร์จากดอกเห็ด มาดูนี้บ้าง โอ้ ฮะ นี่ยังกินได้ เมื่อกี้มีคนมา ก็เลยต้อง ต้องหยุดค่ะ เสียใจ ดูสิ ยังกินได้หมดเลย นะ นั่นค่ะ โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้ไม่ดี เหมือนเห็ดปวกค่ะ รสชาติเหมือนเห็ดปวกบ้านเรา เนี่ยค่ะ นั่นน่ะ <laughs> น้องสะบัดอะไร โอ้ หล่น นี่ค่ะ น่ะ อร่อยนะ เห็ดเนี่ย ขายาว ดอกนี้ นั่นค่ะ โอ้ ดอกนี้อย่าเอาเลย นั่น ค่ะ เห็นไหมได้เยอะเลย โอ้ย ตกใจ โอ้ ตกใจหมด ดูสิ มองไป เจ็บใจจัง นี่ล่ะ เป็นแบบดอกใหญ่ค่ะ ดูขาสิ ดูนะ ดู อืม ไม่เน่านะ หา นี่ เหมือนเห็ดปวกเลยค่ะ ตรงนี้ เอาไว้เป็นเชื้อซะ ดูขา น้องจะนอนเหรอ ระวัง ระวังเห็บนะลูก อาจจะมีอยู่ที่ตออื่นด้วยนะเนี่ย คราวนี้ก็เก็บตรงนี้ ว้าย ดูดอกใหญ่ อันนี้อย่าเก็บเลยค่ะ เขา เขาแก่มากแล้ว เสียดาย เสียดายจริงๆ อุ้ย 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 เหมือนเห็ดปวก <laughs> โอ้โห ใครนั่นน่ะ ปากดำเลย ใครนั่นน่ะ เฮ้ย นี่ค่ะ แล้วจะพาไปดูอีกตอนหนึ่ง คิดว่าแก่เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นไปดูแล้วคงเสียใจมากเลย เห็ดเต้าปู้ มองมานึกว่าเยอะค่ะ กินได้นะ แต่ต้องดูด้วยข้างในต้องเป็นสีขาวนะคะ เดาไว้ไม่มีผิดค่ะ เตรียมเสียใจไว้เลย เสียดายมากเลย เสียดายมากๆเลย ดูสวย ถ้าจะกินก็ยังกินได้อะ เขายังไม่เน่า ถ้ายังไม่มีแมงหวี่นะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะ ยังไม่เน่าค่ะ โอ้ ยังมีดอกเล็กอยู่ นี่ ต้องงัดแล้ว ได้ยินเสียงคนเดิน นี่ค่ะ นี่มีดอกเล็กอยู่ นี่ ตอนนี้ดอกเออใบไม้ร่วงเป็นสีเหลือง มองเหมือนเห็ดเลยค่ะ ได้แล้ว เสียดายจัง ทางนี้ไม่มี เมื่อก่อนนะคะ ปีก่อนนะ เต็มไปหมดเลยนะ มองไปไหนมีแต่เห็ด ฮันนี่มัชรูม ไหนดูดอกนี้สิ อืม สวย ยังกินได้เนี่ยค่ะ สวยนะ โอ้โห ดูค่ะ น่าเสียดายไหม อยู่ตอที่มี chicken ที่ว่าอยู่สูงๆนะคะ ตอนนี้เขาเขาไม่สวยแล้ว chicken of the wood นะคะ แม่ไก่ส้ม แต่ว่า ดูสิ เยอะเลย เยอะเลย โอ้ honey mushroom เห็ดขอนน้ำผึ้งสีน้ำตาล อู้ ได้เก็บอีกแล้ว นั่นค่ะ โอ้ ดูกลุ่มนี้ โอ้ยเวิ้งกว้างเลย พอจะมองเห็นไหมคะ มันสีเดียวกันกับใบไม้ สีเดียวกันเลย กับใบไม้ โอ้ สนุกจัง แต่เห็ดจะหมดแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็ไม่มี ฮันนี่มัชรูมเก็บแล้ว ดูสิ เห็ดทั้งนั้นค่ะ นั่นก็เป็นแม่ไก่ส้มที่หล่นลงมา ไหนลองดู ดูด้านหลังสิ เยอะ เยอะเลย โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็มี โถ นี่ นี่ยัง นั่นนะคะ ซากแม่ไก่ส้ม ซากนั้นมีไหม ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยค่ะ โอ้ พามาดูแม่ไก่ส้มที่มาเจอไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ สวยมาก ดูหยดน้ำ สวยจริงๆ กอใหญ่มากค่ะ กอใหญ่จริงๆ โอ้โห นั่นค่ะ สวย สวยจริงๆ แต่ฟากนู้นซีดแล้วนะคะ ครั้งหน้าอาทิตย์หน้ามาก็ซีดแล้ว โอ้โห หมาน้อยไปไหนอะ สวย สวยจริงๆ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ นั่งพักเหนื่อยมองมาเห็นขอนน้ำผึ้งเป็นแบบสีน้ำตาลค่ะ โอ้โห ดูสิ มาเกิดริมน้ำ เนี่ยปีไหนถ้าเห็ดเยอะ เกิดทั่วไปหมดค่ะ หน้าสนามหน้าบ้านคนก็ทั่วไปหมด มีบัวด้วยนะ มีหงส์ด้วย หงส์ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ น้ำ น้ำใส น้องไปเห่าเขาทำไมอ่ะ <laughs> กลับมาถึงก็มืดค่ำแบบนี้แหละค่ะ ทุกวันนี้มืดเร็วมาก